ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลอุ่นเครื่อง สามต่อหนึ่ง มารินอส สี่ประเด็นเด็ดลิโอ นายโอนี่เจิดจ้า เอกิติเก้ต้องใช้เวลา สรุป สี่ ไฮไลท์สำคัญหลังลิเวอร์พูลอุ่นเครื่องดับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส สามต่อหนึ่ง เกมที่ดาวรุ่งอย่างริโอเอ็นกูโมฮา เทรนายโอนี่ฟอร์มเข้าตา ขณะที่เอกิติเก้ยังต้องปรับตัว ส่วนเวียตยิงเปิดสิ่งสุดคม ลิเวอร์พูลแสดงผลงานได้น่าประทับใจในเกมที่ไล่บทบี้เอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส สามต่อหนึ่ง เกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันพุธที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยผลงานของนักเตะหลายคนน่าสนใจ โดยเฉพาะแข้งดาวรุ่งและนักเตะใหม่ที่ย้ายมาร่วมทัพซัมเมอร์นี้ฟอร์มของหงแดงในครึ่งแรกไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ โดยเฉพาะอูโกเอกิติเก้ที่ผลงานค่อนข้างยังดูไม่ค่อยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีม เพราะเพิ่งย้ายมาร่วมทัพไม่กี่วัน ทำให้การประสานงานยังดูเก้ๆกังๆ ขณะที่ครึ่งหลังทัพหงแดงผลงานโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด แม้จะโดนยิงนำไปก่อน แต่สามารถทวงคืนได้แบบทบต้นทบดอกแถมผู้เล่นดาวรุ่งอย่างริโอเอ็นกูโมฮาและเทนายโอนี่ฟอร์มน่าสนใจมากๆ ที่สำคัญทั้งสองคนมีแววจะได้อยู่ในทัพใหญ่ของทีมสำหรับลุยศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก หนึ่ง ริโอพรสวรรค์เต็มเปี่ยมพร้อมก้าวสู่ทีมชุดใหญ่ จำชื่อริโอเอ็นกูโมฮาเอาไว้ให้ดี นักเตะทำผลงานได้โดดเด่นมากๆ หลังถูกส่งลงสนามในครึ่งหลัง และโชว์ลีลากระชากลากเลื้อยสวยๆหลายครั้งหลายหน โดยเฉพาะจังหวะการยิงประตูที่โชว์ลีลาโซโล่เดี่ยวซัดประตูให้หงแดง สำหรับผลงานของเอ็นกูโมฮาต้องบอกว่าเก่งเกินวัยจริงๆ เพราะนักเตะเพิ่งอายุ สิบหก ปี แต่มีพรสวรรค์เต็มเปี่ยมและมีศักยภาพมากพอที่อาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์จะไว้วางใจให้เขาขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชุดใหญ่ ตั้งแต่ความกล้าหาญในการครองบอลทักษะเฉพาะตัวอันยอดเยี่ยมไปจนถึงความเร็วและความมุ่งมั่นที่พาเขาเข้าไปในพื้นที่อันตรายซ้ำแล้วซ้ำเล่าและสร้างความลำบากให้กองหลัง เจ้าหนูริโอแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้เป็นแค่ดาวรุ่งจากอะคาเดมี่อีกต่อไปหนุ่มน้อยวัยกระเตาะซึ่งย้ายมาจากเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วได้รับโอกาสในทัวร์ปรีซีซั่นและกำลังแสดงให้เห็นว่าเจ้าตัวพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาลุ้นตำแหน่งในทีมชุดใหญ่และอาจได้สัมผัสเกมพรีเมียร์ลีกในไม่ช้านี้ สอง เอกิติเก้เดบิวต์ยังไม่ค่อยเด็ด หนึ่งในสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทั้งในสนามนิสสันสเตเดียมและทั่วโลกตื่นเต้นมากๆ นั่นก็คือการลงเล่นเปิดตัวของอูโกเอกิติเก้หลังนักเตะย้ายมาร่วมทัพด้วยค่าตัวรวม เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์น่าเสียดายที่เอกิติเก้แทบไม่มีบทบาทตลอด สี่สิบห้า นาทีในแมตช์นี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่านักเตะจะดูไม่มีอนาคต เพราะหากมองจากภาพรวมฟอร์มของเขาก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ เพียงแค่ยังต้องใช้เวลาปรับจูนกับเพื่อนร่วมทีมอีกสักพัก หัวหอกชาวฝรั่งเศสประสานงานกับโมซาลาห์ได้อย่างลื่นไหลตั้งแต่ช่วงต้นเกม แสดงให้เห็นถึงสัมผัสบอลแรกที่นุ่มนวลและเกือบเปิดบัญชีประตูแรกในเกมประเดิมสนามได้ด้วยลูกไขว้ยิงสุดแพรวๆ แต่โดนนายทวารเจ้าบ้านปัดออกไปได้อย่างหวุดหวิด ยังไงก็ตามการที่ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีต้องยืนสูงในฐานะหน้าเป้าและแทบไม่ค่อยได้ฉีกออกไปเล่นทางกว้างทำให้ผลงานครึ่งแรกของเขาค่อนข้างเงียบพอสมควรและอาจจะดูน่าผิดหวังสำหรับเจ้าตัวด้วยสุดท้ายเอกิติเก้โดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนตัวไม่ได้เกี่ยวกับฟอร์มของนักเตะแค่เป็นการปรับแท็กติกเท่านั้นแถมเขาเพิ่งจะมาร่วมทีมไม่กี่วันโค้ชอาร์เนอร์จึงไม่อยากให้เจ้าตัวลงสนามมากเกินไปโดยตอนนี้ก็แค่ต้องให้เวลานักเตะปรับตัวเพื่อให้เข้ากับระบบและจังหวะการเล่นของทีมเท่านั้น สาม เวียสฟอร์มดีวันดีคืน ฟอร์เรนเวียสใช้เวลาอยู่ในสนาม หกสิบสี่ นาทีและสามารถปิดท้ายผลงานได้อย่างสวยงามด้วยการยิงประตูแรกในสีเสื้อของลิเวอร์พูลช่วยทัพเดอะเรดตีเสมอให้ทีมได้หลังผ่านชั่วโมงแรกของเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายในทัวร์เอเชียผลงานของเวียสค่อนข้างดีเยี่ยมโดยทำหน้าที่คอยเชื่อมเกมและใช้ความสามารถเฉพาะตัวรวมทั้งความรวดเร็วว่องไวในการเอาตัวรอดที่สำคัญไหวพริบและความฉลาดในการวางบอลรวมทั้งหาพื้นที่ว่างทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเพลย์เมเกอร์ชาวเยอรมันโชว์สัมผัสแรกที่นุ่มนวลสวยงามหลายครั้งโดยเฉพาะในครึ่งแรกที่เขาประสานงานกับบังโมบริเวณแนวรุกฝั่งขวาของลิเวอร์พูลได้อันตรายมากนอกจากนี้ยังมีจังหวะเลี้ยงบอลลื่นไหลตามสไตล์ของเขาในบทบาทหมายเลขสิบอย่างไรก็ตามฟอร์มของเวียสอาจจะดูฝืดๆไปบ้างในบางจังหวะโดยเขากำลังปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมใหม่และสภาพแวดล้อมที่แตกต่างดังนั้นหากเจ้าตัวได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องมั่นใจได้เลยว่าจะเห็นทีเด็ดของเขามากกว่านี้ สี่ นายโอนี่ยิ่งเล่นยิ่งพัฒนาเทรนายโอนี่ลงมาสร้างผลงานได้น่าประทับใจเช่นเดียวกับเอ็นกูโบฮาโดยเฉพาะจังหวะการยิงประตูของเขาแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณที่รวดเร็วว่องไวในการจบสกอร์ที่สำคัญยังเป็นผู้เล่นที่มีพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่องนายโอนี่คือดาวรุ่งที่ใช้แววโดดเด่นที่สุดคนหนึ่งในช่วงปรีซีซั่นเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วก่อนได้รับโอกาสลงสนามใน เอฟ เอ คัพและคาราบาวคัพอย่างละสองนัดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาและยังสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของหงส์แดงที่ประเดิมสนามเกมฟุตบอลถ้วยยุโรปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพบกับ พี เอส วี ไฮโอเฟนปัจจุบันนายโอนี่ดูแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทั้งในด้านร่างกายและประสบการณ์ที่มากขึ้นเขาดูมีความมั่นใจและทรงพลังมากขึ้นในบทบาทมิดฟิลด์การวิ่งเติมเข้าเขตโทษเพื่อเข้าชาร์จลูกเปิดอันแม่นยำของเจเรมี่ฟริมปงแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมและการเคลื่อนที่ที่มีคุณภาพนักเตะมีพัฒนาทั้งร่างกายทักษะและจิตใจและหากรักษาฟอร์มแบบนี้ไว้ได้โอกาสในทีมชุดใหญ่และได้เฉิดฉายในวงการลูกหนังก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน ตัดเกรดแข้งลิเวอร์พูลสามสิบกรกฎาคมหกแปดเวียดเฉียบริโอเอ็นกูโมฮาจี๊ดสุดเกมแซงมารินอสตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลเกมอุ่นเครื่องปิดทัวร์เอเชียสามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหลังแซงชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสามต่อหนึ่งฟอเรียนเวียตยิงงามหยดเทรนายโอนี่แจ้งเกิดริโอเอ็นกูโมฮาคว้าเก้าแต้มเต็ม ริโอเอ็นกูโมฮาคว้า เก้า แต้ม โชว์ฟอร์มสุดจี๊ด เวียดโชว์คลาส สองดาวรุ่งโชว์ของลิเวอร์พูลปิดทัวร์เอเชียอย่างสวยหรูพลิกแซงโยโกฮาม่า สามต่อหนึ่ง ในเกมอุ่นเครื่อง พร้อมตัดเกรดแข้งหงแดงแบบจัดเต็ม งานนี้เจ้าหนูริโอเอ็นกูโมฮาสุดจี๊ดคว้า เก้า แต้ม ลิเวอร์พูลปิดฉากทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชียด้วยการแซงชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส สามต่อหนึ่ง ที่ญี่ปุ่นเมื่อคืนวันพุธ โดยมีแข้งดาวรุ่งและหน้าใหม่หลายคนโชว์ฟอร์มเตะตาแฟนบอล สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง จอร์จี้ มามารัชวิลลี่ เจ็ด คะแนน เซฟสุดยอดช่วงท้ายครึ่งแรกและแจกบอลเปิดเกมจากเท้าได้แม่นยำ คอเนอร์แบรดลีย์ หก คะแนน ขยับเข้ากลางช่วยต่อบอลเพิ่มจังหวะเกมได้ดี อิบราฮิมาโกนาเต้ ห้า คะแนน หลุดตำแหน่งหลายจังหวะต้องให้ฟานไดช่วยเคลียร์ เฟอร์กิลฟานไดเจ็ด คะแนน ตัดเกมสำคัญต้นเกมและแสดงความนิ่งป้องกันจังหวะหลุดเดี่ยว มิลอสเคอร์เคส หก คะแนน โดนเป่าฟาวแบบน่าเห็นใจแต่มีความเข้าใจเกมที่ดี ไรอันกราเฟนแบก หก คะแนนเคลื่อนบอลนิ่มนวลครองเกมตรงกลางได้ดี โดมินิกโซโบสไล หก คะแนน พลาดโอกาสทองจากลูกของซาร่าแต่สนามลื่นพอสมควร โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เจ็ด คะแนน สร้างโอกาสเพียบจ่ายทะลุหลายครั้งควรได้แอสซิสต์ โฟเรียนเวียส แปด คะแนน เทคนิคจัดจ้านต่อบอลลื่นไหลทำประตูตีเสมอสุดเฉียบ โคดี้กัคโป เจ็ด คะแนน ยิงชนเสาและเกือบหลุดไปยิงจากลูกโยนของซาลาห์ อูโกเอกิเตเก้ หก คะแนน จับบอลสวยแต่ไม่มีโอกาสยิงชัดเจน ตัวสำรองดาร์วิน นูนเญซ หก คะแนน พลาดโอกาสยิงจากลูกโยนซาลาห์แต่พลังงานยังจัดจ้าน เคอร์ติสโจน เจ็ด คะแนน ฉกบอลช่วยจังหวะตีเสมอและคุมเกมแดนกลางได้ดี วาตารุเอนโด เจ็ด คะแนน ลงมารับเสียงปรบมือกึกก้องฟอร์มมั่นใจในบ้านเกิด เจเรมี่ฟิมปง เจ็ด คะแนน เปิดบอลให้ยิงนำแสดงบทบาทเกมรุกฝั่งขวาได้เด่น เทรไนโอนี่ แปด คะแนน ยิงประตูสำคัญช่วยทีมแซงนำด้วยการหาพื้นที่ได้น่าดูชม อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ หก คะแนน คัมแบ็กสำคัญครองเกมดีในแดนกลางคอสตาซิมีคาส หก คะแนน ลงมายืนเซนเตอร์อีกครั้ง มีบทบาทไม่มากนัก ฮาวิเอลเลียต หก คะแนน มีโอกาสโชว์จักรยานอากาศช่วงท้าย ริโอเอ็นกูโมฮา เก้า คะแนน ตัวจี๊ดริมเส้นทะลุทะลวงสร้างสีสันสุดมัน ยิงปิดกล่องงามหยด แอนดูโรบสัน หก คะแนน ลงมาช่วยเกมรับและประสานฝั่งซ้ายกับเอ็นกูโมฮาได้พอใช้ อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยกนิ้วอาคาเดมี่หงแดงคือหัวใจสำคัญ หลังเกมบุกแซงชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส สามต่อหนึ่ง พร้อมชมปอกฟอร์มริโอเอ็นกูโมฮาวัย สิบหก ปี ที่ลงมาปิดกล่องสุดเฉียบ แถมเปลี่ยนเกมร่วมกับเทไนโอนี่ เจเรมี่ฟิมปงและเคอร์ติสโจน เรามีนักเตะฝีเท้าดีมากมาย แต่การได้นักเตะจากอาคาเดมี่บางรายช่วยเราได้มาก มันทำให้เรามีพละกำลัง เขายังสามารถเรียนรู้ต่อไปได้ แต่หากคุณมีอายุ สิบหก ปี และคุณสร้างผลกระทบกับเกมได้อย่างที่เขาทำ มันก็ต้องชมเชยกัน สล็อตเอ่ยกับสื่อถึงฝีเท้าของเอ็นกูโมฮา หลังพาทีมกำชัยเหนือมารินอส เขาไม่ใช่นักเตะคนเดียวที่มีผลกระทบหลังลุกจากม้านั่งข้างสนาม เทร เคอร์ติส เจเรมี่ และริโอ เช่นกัน เขาแสดงให้เห็นถึงคุณภาพและมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม เรามีนักเตะชั้นดีมากมายแต่นักเตะจากอะคาเดมี่ช่วยได้เสมอ พวกเขานำพละกำลังมามอบให้ทีมและอย่าลืมว่าเขามีอายุแค่ สิบหก ปีสำหรับฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลกุนซือดัตเอ่ยว่ามันเป็นเกมที่ดีกับคู่แข่งที่กำลังลงแข่งในระหว่างซีซั่น ดังนั้นเกมจึงเข้มข้นซึ่งเยี่ยมมาก เราต้องการเจอกับทีมที่สามารถต่อก่อนได้ และผมได้เห็นเรื่องดี สองสาม เรื่อง เรากลับมาได้โดยตัวสำรองพลิกเกมได้เป็นอย่างดี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ